สวัสดี
อันนี้
FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มายังต่อไฟ
โอ้ใกล้จะแห้งแล้วนี่
ติดถัว
เดี๋ยวตอน
ต่อน้ำ
ตอนค่ำนะก็น่าจะเข้าได้นะฮะ
ต่อน้ำได้เลยเสร็จเรียบร้อยเนาะ
ก็รอ ให้มันแข็งก่อนเนาะ
โอ้เอามังกรเข้ามาในร่ม
อันนี้ มังกร
เอามาเอาไว้ในร่ม
เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไป ตรงนี้ไปตักน้ำมาหนึ่งคุ
หนึ่งคุ
ใช่ เราก็ทำการลากดูว่ามันจะไปอ่างอยู่ตรงไหน
นะครับ เดี๋ยว
นะครับ นี่ครับ ไฟก็มาเรียบร้อยนะ FC
ใช่
นี่
ต่อจากตัวบ้านนะครับ FC นู่น
ใช่
มา ตอนต่อไม่ได้ถ่ายเนาะ
อันนี้ น้ำนะฮะ
น้ำ
มังกรยังไม่กินน้ำนะ FC
ใช่
เนาะมังกรยัง
ยังไม่หิว
ไม่หิวนะ FC ตอนนู้นแหละ
ตอนเย็นๆตอนเย็นๆนะครับ
แรงๆเย็นๆแล้วตอนเย็นนี่ถ้าปวดขี้จะอย่าพึ่งเนาะมันยังไม่แห้งนะฮะ
ใช่ต้องบอกเขานะ
ต้องบอกว่าอย่าพึ่งพรุ่งนี้ค่อยเข้า
ใช่
ปล่อยไว้คืนนึงก่อน
มัน
ให้มันแห้งก่อนเนาะ FC ทุกท่าน
กลัวมันแตกมันสุด
ใช่
โอ้
นี่ครับ
มองไปมองมาดูเหมือนกับเอียงข้างหนึ่งเนาะ
ไม่เอียง ผมทำถูกวิธี เพราะว่าทุกคนเจ้า <coughs> ล้างขี้ด้านไหน เอามือตุ้ยก้นด้านไหน
ด้านซ้าย
เออนั่นแหละ
ก็จะขึ้นไปลอง
ตักน้ำตักน้ำด้านนะ
ขวา
ด้านขวา บ้านแม่เปาเราทำผิด
อยู่ตักด้านซ้าย
ใช่ ตักด้านซ้าย บ้านแม่เปาเราทำอยู่
ด้าน
มุมนู้น
อยู่มุมนี้นะครับพี่
ใช่ อันนี้ถูกนะ FC
ครับ
เสียดายเนาะผมไม่ขยับออกมาอีกด้านนี้ โอ้ไม่เป็นไรเนาะ FC ตรงไว้ตรงนี้แหละ
เอาไว้ใกล้ใกล้ฝาหน่อยก็ไม่ได้เนาะมัน
ใช่
มันร้อนนะครับพี่ซี
อันนี้นี่มันไม่เหมือนแต่ก่อน อยู่ที่บ้านของผมเนี่ยตรงนี้
มันต่ำ
มันย้ายไม่ได้
อ๋อ
ต้องทุบอย่างเดียว อันนี้เนี่ยย้ายได้
โอ้เอา
ก็สกัดสกัดสกัดออกแล้วก็ยกไปเลย
อ๋อสกัดปูนออกเนาะ
ใช่
แล้วก็ยกไปได้นะครับพี่ซีแบบของเรา ทุบทิ้งเลย
ใช่
ถ้าจะทำใหม่นะครับ
ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะทุกท่าน
เดี๋ยวไป
นี่ครับ
ไปตักน้ำก่อนนะครับพี่ซี
อ่ะไปตักน้ำลงนี่บอกอ่ะ
อ่ะครับก็มา ทีนี้ก็จะเทน้ำเนาะ
เทน้ำเลย
เทตรงนี้
โอ้ยอย่าพึ่งเทหันมาทางนี้แม่หันด้านก้นไปด้านก้นเจ้านู่นเออ
เอา
เออ หันเข้ามุมนั่นแหละ เทเลย ดูครับพี่น้องน้ำมันจะไหลไปทางไหน เทหมดคุนะแม่
โอ้เผื่อไว้เนาะล้างไว้ล้าง
อืม
น้ำไปด้านโน้น
น้ำไปกระทบด้านนู้นนะ FC ดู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 มันจะไปทางไหนหืมหืม
มันมาด้านนี้
นั่นไง โอ้ การลาดเอียงเนี่ยถูกวิธีนะฮะ FC นี่มันมาอ่างอยู่ตรงนี้นะฮะทุกท่านเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราเจาะอยู่มุมนู้นเลย มุมนั้นเลย
ใช่เดี๋ยว
นี่ครับพี่น้อง
ที่ก่อนเนาะแล้วเราไปเจาะด้านหลัง
ใช่ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราก็เจาะด้านหลังนะฮะทุกท่านเนาะ
เอาไว้ตรงนี้แหละเนาะ
ใช่ อ่ะ รีวิว นี่นะครับพี่น้อง
โอ้
โอ้
นี่นะครับ FC
แสดงว่านี่ เจ้าของบ้านนี่ขัดแล้วก็เอาไม้กวาดมากวาดด้วยนี่ ใช่ไหม
ใช่
นั่นไง
ดูแล้ว มีแต่หินทราย ทรายเนาะ อยู่ด้านดิน ใช่
ใช่
กวาดออกไม่หมด
โอ้ ถูกต้อง ถูกต้อง แจ๋วเลย เห็นไหม
น้ำ
เราเจาะมุมนู้นเลย อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ไปครับ
นะครับ ผมก็จะทำการเจาะ
เจาะ ไปครับ ไปดู เจาะด้านหลัง
เออ ปูนเหลือ มานี่พ่อ ปูนเหลือเจ้า
นี่ครับ จะเจาะด้านหลัง เพื่อระบายน้ำเนาะ FC เนาะ
ปูนเหลือนะ ให้เจ้าผสมแล้วเทตรงนี้นะ เทให้ ไม่ให้น้ำมัน เดี๋ยวมันจะกัดเซาะตรงนี้ ตรงด้านบนเนาะ ตรงนี้เนาะ
นั่น มาดูด้านโน้นนี่ มันออกเลย
เดี๋ยว
เอาตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละ
ตรง เอาด้านล่างหรือด้านบน
ปูนทั้งหมดนี่นี่
เอาด้านบน ด้านบนหน่อยเดียวไม่ถึง
ฮะ
ไม่ถึงมิลมั้ง
นี่เหล็กนี่นี่ ปูนนี่นี่
ปูน
นี่ นี่ตรงนี้
อ่ะ ประมาณ อันนี้ก็จะเจาะนะครับพี่ เพื่อให้น้ำไหลออกเนาะ ตัดสังกะสีออกนะครับพี่ ออกให้เยอะนะครับ เพื่อให้น้ำในห้องน้ำลงต่ำอีก โอ้ แจ๋ว แจ๋ว นั่น ระวัง ระวัง
นั่นไง
โอ้ นี่ครับ
ไหลแล้วทีนี้
เป็นรูเลย รูจริงๆ เลยนะครับพี่ซี
นี่ครับ ผสมปูนเลย เจ้ามาเทตรงนี้เลย
ไม่ให้มันน้ำซึมลงเนาะ
ใช่ ไม่ให้น้ำซึมลง มันจะทรุดเด้
ใช่
เราโบกไว้ตรงนี้เลย โบกแล้วทำร่องน้ำลงมานี่เลย
ใช่ นะครับ ก็
ก็ไหลนะ FC ไหลออกด้านนี้จริงๆ นะฮะทุกท่านเนาะ นี่ครับ
มันไหลอยู่
เราไปเอาเสียมมาแต่งให้เพื่อนก่อน
นะครับ ก็คลิปนี้ก็มาดูกันด้านห้องน้ำเนาะ นี่ครับ FC เก็บงานเรียบร้อย
เรียบร้อยนะฮะ FC
เก็บงานเนาะ
ใช่ ก็รอส่งมอบนะฮะ ก็จบ
โอ้ ส่งมอบเลย
ใช่ ส่งมอบวันนี้เลย เรากลับบ้านเลย เจ้าทำอะไร เจ้าจะมาผสมบ่
เออ ผสมนี่นะครับ
นี่ ถ้าทำตรงนี้เก็บงานเนาะ เก็บงานทำเป็นร่องน้ำลงนะครับ FC
ใช่
ก็เอา ของเจ้ามันใกล้สิถึงก้าวแล้วเนอะ
อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ รูครับ รู รูครับ รูครับ สวัสดีครับ
<laughs> รูน้ำไหล
ด้วย
ครับ ดูช่างพงขุดแต่งที่ระบายน้ำเนาะ
ใช่
ให้มันไหลลงไปโน่นแล้วครับ FC ให้มันลงไปสู่ที่ต่ำ
ไหลลงแม่น้ำโขง
ไหลห้วยบางทรายก่อน
มา
ห้วยบางทรายก่อน
ห้วยบางทรายก่อนบ่
ห้วยบางทรายก่อน
ห้วยบางทรายสู่แม่น้ำโขง
โอ้ ไม่ใช่เนาะ ไหลลงห้วยน้อยก่อน แล้วก็ไหลห้วยบางทราย ทีนี้ <coughs> นี่แหละครับ ทำห้องน้ำเนาะ เสร็จ เดินสายไฟก็เสร็จ ต่อท่อน้ำก็เสร็จนะครับ FC
เอ้ย มันไวเหมือน
เร็วเหมือนการ์ตูน
เร็วเหมือนการ์ตูน
ส่วนพ่อน้องโฟมก็จะผสมปูนเนาะ มาเทตรงนี้นะครับ FC เทเป็นร่องน้ำเนาะ ให้พ่อน้องโฟมเป็นคนทำ จะผสมปูนอยู่นะครับ FC นั่น
เราก็เก็บอุปกรณ์
เราก็เก็บอุปกรณ์ทีนี้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ